สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกมของ Pirates Unlimited เหมือนเดิมนะครับก็วันนี้เป็นวันที่ 2 ที่ผมเล่นในเซิร์ฟเวอร์ 23 นะครับซึ่งผมอยากจะมาแนะนำแบบวิธีการหาถังและก็เพชรเบื้องต้นนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นที่จะเริ่มเล่นหรือเล่นอยู่แล้วอย่างนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะครับผมเพราะว่าการที่เราเล่นใหม่นี้ก็เฮ้ยพี่ตอนที่เราแบบสมัครเซิร์ฟใหม่ๆเลยก็อย่างแรกครับนี่มันจะมี S ที่เข้ามาอยู่ในบาร์ที่สุ่มนะครับแล้วก็สัปดาห์ถัดไปจะเป็นตัวละครโดฟามิงโก้นะครับผมแล้วโดฟานี้เราก็น่าที่จะต้องใช้เพชรเพื่อจัดอันดับ ถึงจะได้ตัวโดฟามานะครับผมถ้าผมจำไม่ผิด1เซิร์ฟเวอร์ได้แค่ 6 ตัวนะครับแล้วก็หลังจากสัปดาห์โดฟาต่อไปก็จะเป็นตัวของล็อบรุจิที่จะเข้ามาต่อของ S ที่จะมีให้สุ่มในบาร์นะครับเพราะฉะนั้นใครอยากได้ตัวไหนใครที่แบบชื่นชอบตัวละครไหนก็ลองมาดูแบบตรงเศษตัวละครก่อนนะครับผมว่ามีตัวละครตัวไหนที่เราต้องการหรือเปล่านะครับก็ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้มันเป็น S เราสามารถที่จะกดมาดูรายละเอียดของ skill เบื้องต้นหรือไปทดลองเล่นได้นะครับตัวต่อไปก็จะเป็นรับรุจิครับรุจิก็จะเป็นตัวสนับสนุน S จะเป็นตัวโจมตีนะครับผมนี่ก็ลองมาเลือกดูครับผมว่าเราชอบตัวละครตัวไหนหรือเปล่าและก็ตัวละครบางตัวมันสามารถให้เราแบบอัพประกอบเลื่อนขั้นได้นะครับนี่จะมีอุซบระดับ S ครับผมบุ๊กนิวเวอร์ก็เป็นระดับ S เหมือนกันโซโลนิวเวอร์ครับแล้วก็จะมีในฮีลูฟี่ร่างนี้ด้วยนะครับ ก็มันจะให้เราใช้สังเกตว่าตอนไอตรงข้างล่างครับก็ต้องใช้เป็นลูฟี่นี่ที่ต้องเป็นอัพเป็นขั้นนี้ครับผมปลุกตื่น2ครั้งก็คือจะเป็นสีน้ำเงินนี้เนาะก็ต้องใช้ตัวมิสเตอร์ทีด้วยครับตัวละครเหล่านี้หาได้จากไหนนี่อันนี้มันดีมากเลยนะครับผมเราสามารถที่จะผสมตั้งแต่สมมุติเฮ้ย แม่งสุ่มยังไงมิสเตอร์ทีก็ไม่ออกเลยเรามาผสมมิสเตอร์ทีก่อนครับโดยการที่ใส่นี่ตัวละครเหล่านี้เข้าไปครับผมที่เป็นอะไรเอ่ยนี่คือตัวละครตัวไหนก็ได้ขอให้เป็นคลาส B แล้วก็ดาวเขียวดาวเขียวก็ปลุกตื่นแค่ครั้งเดียวครับอันนี้ก็นี่แล้วก็มีตัวละครตัวนี้ก็ได้แล้วนะครับผมอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีค่อนข้างที่จะหาตัวละครได้เพราะฉะนั้นวันนี้ผมแถมเทคนิคเล็กๆน้อยๆแบบให้ทุกคนได้เล่นง่ายขึ้นละกันนะครับผมก็อันดับแรกเลย ก่อนที่ทุกคนจะมีเพชรมาซื้อถังสุ่มนะครับผมจะพาทุกคนไปหาเพชรกันก่อนนะครับผมซึ่งเพชรมันหายังไงก็เอาง่ายๆครับเกมนี้ต้องเน้นทำภารกิจนะครับผมไม่ว่าจะเป็นภารกิจรายวันหรือภารกิจจากในด่านต่างๆครับยกตัวอย่างเช่นลองกดมาตรง PVE นะครับผมนี่ที่จะเป็นรูปหมัดกำปั้นก็ อันง่ายๆเลยครับผมค่าหัวในค่าหัวนี้ถ้าเราทำภารกิจครบนี่เราก็สามารถที่จะได้รับเพชรครับมีค่าหัวต่างๆนะครับผมเอาง่ายๆว่าแต่ละอันนี้จะเท่ากันหมดเลยก็อันแรกครับเคลียร์ด่านผจญภัยนะครับผมการผจญภัยก็คือถ้าเราเคลียร์อันที่ 4-7 ได้แล้วก็ได้รับแล้วนะครับอันนี้ผมกดค่าหัวของโมเรียนเนาะอันที่2ครับผมเคลียร์การท้าทายการท้าทายก็คือผจญภัยกับท้าทายมันจะต่างกันก็มันจะมีเหมือนแบบ2ขั้นครับระดับง่ายกับระดับยากนั่นเองสมมติผมกดอาด่าน นี่มันจะมีเคลียร์ด่านผจญภัยนะครับเมื่อกี้ให้ผ่านอันที่4แล้วก็เคลียร์ด่านท้าทายให้ผ่านครับแล้วก็จะได้รับนั่นเองอันนี้ก็เป็นการแบบหาใบนำจับครับก็ให้เพชรเราค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับผมเพราะว่ามันมีแบบหลากหลายใบนำจับนะครับผมก็พยายามเก็บส่วนอันข้างล่างก็ลง Impel Down ครับผ่านด่านตามที่กำหนดอันข้างล่างก็ท้าทายแบบท้าทายสัตว์ประหลาดครับหาได้จากไหนก็เหมือนเดิมครับให้เรากดมาตรงที่เป็นเนี่ย PVE นี่แหละมันจะมีรูปไคโดครับผมการท้าทายสัตว์ประหลาดตรงนี้ทุกครั้งที่เราผ่านครั้งแรกอ่ะสังเกตว่ามันจะได้รับเพชร50ด้วยนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะได้เพชรเยอะนะครับสมมตินี่ด่านแรกผมได้เพชร50ด่าน2ก็ได้เพชรอีก50ก็เป็น100แล้วนะครับผมนี่เราเก็บแป๊บเดียวนะครับผมมันจะมีตัวของบอสที่เป็นริวมะบอสเลลี่นะครับผมก็ได้ผ่านได้เพชรครั้งแรกเหมือนกันแล้วก็นี่มีอาไคนุก็ได้ถังด้วยนะครับแต่ว่าพวกเลลี่กับริวมะเนี่ยลงได้วันละ3ครั้งส่วนพวกบอสอาไคนุพวกบอสในตัวของ มิตรวันเนี่ยก็ลงได้ไม่มีขีดจำกัดขอแค่มีน่องไก่ลงนะครับผมเราแล้วแต่ว่าพลังเราจะไหวหรือเปล่าอันนี้ก็ได้รับเพชรเยอะอีกเหมือนกันนะครับผมเล็กๆน้อยๆเราต้องแบบเก็บมาให้หมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบ Impel Down นี้ก็เนี่ยมีการเคลียร์ครั้งแรกแล้วก็ได้รับเหมือนกันครับเอาง่ายๆเกมเนี้ยค่อนข้างที่จะใช้ระยะเวลาเยอะมากๆเลยนะครับผมการที่ทุกคนจะแบบเคลียร์ภารกิจแต่ละอย่างครับไม่ว่าจะเป็นจุดไหนไม่ว่าจะเป็นเนี่ยมาเปิดประตูเก็บหีบกล่องนี้ก็ต้องมาเก็บตลอดนะครับผมแวะมาเก็บตลอดซึ่งเป็นเกมที่แบบใช้ระยะเวลามากนะครับถ้าถามว่าเก็บเหล่านี้มันได้อะไรมันก็ได้กล่องที่เราจะไปเปิดมีโอกาสที่จะได้เพชรเหมือนกันครับผมเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าเป็นการสะสมนั่นเองเพราะว่าเดี๋ยวโดฟามิงโก้เข้าครับเราก็ต้องเป็นแบบ ใช้เพชรเยอะนะครับแค่แบบติดอันดับ1ใน6เท่านั้นนะครับทุกคนที่จะได้ตัวของโดฟามิงโก้มาครอบครองโดฟาก็เป็นตัวระดับ SS น่าจะเป็น SS ตัวแรกที่ทางเกมปล่อยแล้วนี่ก็จะได้ถุงมาเปิดอย่างเงี้ยครับผมนี่ก็ได้เพชรได้น่องไก่ไปทำแบบ up level ขึ้นเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเราต้องแบบ ขยันเข้ามาเก็บนั่นเองนะครับผมซึ่งผมก็แบบขี้เกียจมากนะครับผมแม่งระบบมันเยอะมากก็โอเคอันนี้เป็นการใน PVE นะครับผมที่เราจะได้รับเนาะเอาง่ายๆว่าอันไหนอะที่มันเป็นระบบพวก PVE เนี่ยเรากดไล่ดูทำให้หมดนะครับทุกคนแล้วก็ตรง PVP นี้ให้เพชรเยอะมากครับการที่เราผ่านครั้งแรกเรื่อยๆอันนี้ผมได้จากนี้มาประมาณ 2-3,000 เพชรแล้วนะครับผมก็อันนี้ผมยังไต่ขึ้นไปไม่ได้ผมไม่ได้ซื้อสิทธิ์ไงเพิ่งจะเล่น2วันลงได้10ครั้งครับก็การที่ซื้อสิทธิ์ผมจะได้ผมค่อยๆแบบไต่ขึ้นไปดีกว่าอันนี้ก็ทำให้เรานั้นแบบได้รับเพชรเยอะมากนะครับยิ่งถ้าเราเล่นแบบตอนเซิร์ฟเปิดใหม่ๆเมื่อไหร่ก็มันจะเจอแบบตัวละครบอทนะครับที่อยู่ใน arena แล้วก็จะลงง่ายนั่นเองนะครับทุกคนทำให้เราแบบได้รับเพชรมากขึ้นนะครับแล้วก็ภารกิจ login รายวันนี้ก็รับทั่วไปเนาะส่วน อันนี้ก็เป็นภารกิจทำรับเป็นตัวของไหนเซนโทมารุนะครับผมทำครบก็จะได้แต่ว่ามันต้องสุ่ม100ครั้งเลยนะครับแต่ผมยังไม่ได้สุ่มเลย อันนี้ก็เป็นทำภารกิจเหมือนกันครับแต่ว่านี่จะได้เป็นใบสุ่มอาวุธนะครับผมนี่อย่างดีเลยนะครับก็พยายามทำเคลียร์ภารกิจทุกอย่างให้มันเสร็จให้มันครบนะครับผมก็มีห้องเน็ต การฝึกพิเศษนี่ก็อย่าลืมกดเข้ามารับนะครับผมพวกโอลิมปิกโจรสลัดเนี่ยทุกคนก็เก็บทำให้หมดนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการหาเพชรนั่นเองซึ่งโดดๆเด่นๆก็จะเป็นการเคลียร์ดันเป็นการลง PVE ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็แบบภารกิจทุกอย่างเคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้เสร็จนะครับผมเนี่ยจิ้มดูทุกอย่างมันจะมีให้เราหมดนะครับผมกิจกรรมและก็ต่อไปคือซื้อถังเลยนะครับถังเอาง่ายๆว่าใครที่อยากได้ S ผมแนะนำให้ซื้อถังแล้วก็สุ่มแต่ว่าใครที่ยังไม่อยากได้นะครับอยากแบบดองเพชรไปลุ้นโดฟามิงโก้เหมือนผมเนี่ยผมจะดองเพชรไปสู้โดฟามิงโก้นะครับผมหวังว่าผมจะติดอันดับ1ใน6นะครับทุกคนก็ผมอยากได้โดฟามิงโก้ตัวละครมันเท่ด้วยนะครับผมเลยแบบตัดปัญหาผมเลยไม่ซื้อถังนะผมเลยเก็บเพชรไว้ครับแต่มีค่อนข้างที่จะใช้เปลืองแต่ใครที่อยากได้ S ผมแนะนำเลย 2,000 เพชรเนี่ยได้มาตั้ง15ถังบวกกับมีหุ่นไล่การระดับ A ด้วยสามารถที่จะปลุกแบบตัวละครระดับ A ได้ทุกตัวนะครับผมมันไม่เจาะจงว่าต้องเป็นตัวนั้นตัวนี้คือเอาแบบสามารถเอาไปใช้งานได้แทนทุกตัวนั่นเอง500เพชรได้5ถังนี้ก็คุ้มนะครับช่องทางการซื้อถังมีเยอะมากเลยเนาะเมื่อกี้ก็เป็นในตัวของ 2,000 แล้วก็ได้นะครับผมตรงนี้ก็ตรงไหนว่ามีอีกผมขอไล่ดูแป๊บนึง ตรงไหนอะครับทุกคนน่าจะตรงอยู่ตรงโบนัส หรือเปล่าวะมันมีเยอะเกินครับกิจกรรมตอนนี้ผมแบบขนาดผมเข้าเล่นเรื่อยๆผมยังงงนะแม่งขายอยู่ตรงไหนบ้างวะเนี่ยอย่างเงี้ยเกินไปก็อันนี้เปล่าวะห้องโถงไม่ใช่ ตรงนี้ครับก็มันจะมีในราคาที่เป็นนี่ 1,500 เพชรแต่ว่าซื้อได้แค่10ถังครับอันนี้ก็คุ้มครับทุกคนหรือว่าเราจะมาซื้อ 1,600 ตรงที่สุ่มนี้ก็ได้นะครับนี่มันมีขายนี่ 1,600 ก็ได้อีก10ถังก็จัดไปเลยครับผมสุ่มให้มันได้ S ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าเล่นครับแต่ว่าผมจะรอโดฟามิงโก้นะครับผมหวังว่าผมจะติดอันดับนะคือผมจะลองให้แบบสัปดาห์นี้มันผ่านไปสังเกตถังผมมี82แล้วแต่ว่าผมยังไม่สุ่มนะครับผมจะเก็บไว้คือ S อ่ะผมจะไม่เล่นแล้วแหละผมจะข้ามไปนะครับตัว damage ผมจะปั้นเป็นโซโลระดับ S ครับคือผมจะประกอบมาจากตรงนี้นี่ตัว damage ผมตัวแรกที่ผมจะเล่นคือโซโลระดับ S เลยนะครับผมหรือไม่แน่ผมอาจจะเอาลูฟี่มาแทงก็ได้เพราะว่าในอนาคตผมจะได้เป็นแบบโดฟามิงโกอยู่นะครับต้องคอยดูอีกทีนึงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนดูเรื่อยๆครับสัปดาห์หน้าผมหวังว่าผมจะได้โดฟามิงโกนะ โดฟามันอยู่ไหนอ่ะกดดูทั้งหมดยังไงครับเนี่ยเพื่อนลูกเรือ โอ้โหผมไม่เห็นโดฟาเลยครับ มันกดดูทั้งหมดยังไงวะเนี่ยโดฟาผมไปไหนอะครับ300เศษ มันดูโดฟาไม่ได้อะครับผม หรือมันกดเพิ่มมายังไงวะหรือเลเวลผมน้อยวะเนี่ยเวลผมน่าจะน้อยอะแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวพามาดูตรงนี้ก็ได้ตรงไกด์ครับโดฟามิงโก้นี่แบบมันเป็นตัวที่ต้องมีครับผมทุกคนขาดไม่ได้เลยนะ เพราะว่ามันเป็นตัวละคร SS ตัวแรกที่ทางเกมมันปล่อยออกมานะครับ ไหนวะไหนวะไหนวะ แม่งไม่มีอะครับ มันไม่ใส่มาให้เราเลยอะโหผมก็ไม่รู้ว่ามันจะกดเข้าตรงไหนนะแต่ว่าสามารถกดเข้ามาดูตรงไกด์นี้ได้นะครับผม แต่ข้างนอกอะเหมือนเคยเจออยู่นะแต่ว่าผมไม่แน่ใจเนี่ยโดฟามิงโก้นะครับผมโหอย่างหล่อเท่ครับ ดูมันก่อนดูมันก่อน นี่ตัวละคร SS ตัวแรกนะครับที่ทางเกมปล่อยออกมาแล้วก็
大きなマジックショー。
ไม่ต้องพลาดนะครับผมถึงแม้ว่าเล็กๆน้อยๆครับผมก็ต้องเอามันมาแล้วแหละมันเท่ซะเหลือเกินครับแต่ผมไม่รู้ว่าผมกดตรงลูกเรือนี้ทำไมมันไม่ขึ้นโดฟาให้ผมวะเนี่ย พวกโดฟาพวกลูฟี่วาโนะไม่ขึ้นอ่ะโอ้โหใครที่เป็นแบบ กดยังไงมันขึ้นก็ มาชี้แจงผมด้วยนะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันแม่งทำไมมันไม่ขึ้นครับเนี่ยว่าจะกดโดฟาให้ทุกคนดูก็ไม่เป็นไรครับช่างมันก็หลักๆครับผมอยากให้ทุกคนพยายามเน้นหาเพชรก่อน แบบประมาณว่าเอาง่ายๆว่า 1,600 จะได้10ถังหาเพชรเนี่ยผมเล่นวันที่2นะครับผมมาได้ 8,000 เพชรแล้วก็ถ้าถามว่าเติมไหมผมเติมรับโซโลไปแล้วครับผมเติมประมาณ3เหรียญนี่แหละผมเลยขึ้นเป็น VIP 2นะครับผมก็คือผมซื้อโซโล1เหรียญ แล้วก็ผมซื้อแพ็คที่เป็นรับแก้วอีกนะครับผมอีก2เหรียญนี่ก็คือแพ็คนี้ นะครับผมก็เลยแบบผมอยากได้รับแก้วไว้ด้วยไงแพ็คนี้มัน 1.99 เหรียญนะครับก็ผมปัดเป็น2เหรียญนั่นเองผมซื้อนี้2เหรียญกับแพ็คที่ได้โซโลอีก1เหรียญก็คือผมเติมไปประมาณ3เหรียญนี่แหละครับผมถ้าจำไม่ผิดนะก็แบบสะสมผมจะเน้นสะสมแก้วกับไอตัวของเพชรไงคือแบบแพ็คไหนที่มีเพชรผมจะจัดหมดเลยนะครับช่วงนี้เพราะว่าอยากได้โดฟามิงโก้มากเลยครับผมยังไงก็ฝากติดตามฝากให้กำลังใจด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวจะจัดโดฟามิงโก้มารีวิวให้ทุกคนได้รับชมนะครับผมว่าโดฟามันโกงขนาดไหนสำหรับการเล่นเบื้องต้นประมาณนี้ครับอยากให้ทุกคนพยายามหาเพชรเน้นที่เพชรและก็โฟกัสคิดให้ตัวเองแบบ ตัดสินใจให้ดีนะครับผมเกมนี้สายฟรีแรกๆหาง่ายก็จริงแต่หลังๆมาพอตัวละครเพิ่มมาเยอะเราจะเล่นยากเราจะหายากนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องตัดสินใจว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราอยากได้ตัวไหนอยากได้ S หรือว่าอยากได้เป็นตัวของรับรุจิที่มันจะเข้าหรือเราจะเก็บไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวในอนาคตอ่ะมันจะมีกิจกรรมมาเรื่อยๆครับแต่ว่าถ้าใครที่แบบชอบ S อยู่แล้วก็โอเคครับจัดไปเลยเอา S มาเลยก็ได้นะครับเป็นตัวละครที่น่าเล่นเหมือนกันหรือว่าแบบ ลงทุนหน่อยครับต้องเติมอะครับผมทุกคนนี่การหาถังก็สังเกตผ่านด่าน9ผ่าน10แล้วก็ได้ทีละ10ถัง10ถังเนาะแล้วก็ผ่านด่านเรื่อยๆก็ได้นะครับผมหรือใครอยากลงทุนครับ30เหรียญอันนี้ก็ถือว่าแพงอยู่นะ 1,000 บาทครับแต่ว่าได้ตาเหี่ยวมีฮอกสามารถปลุกได้ด้วยนะครับผมก็ถือว่าโอเคไม่เลวร้ายนะครับตาเหี่ยวก็แบบเป็นตัวที่ปั้นแบบดีที่สุดก็ว่าได้ครับในตอนนี้เพราะว่าตัวละครมันยังไม่เยอะไงยังไงก็ประมาณนี้ครับ ใครที่ดูแล้วชอบใจครับอยากให้ผมทำคลิปเป็นประมาณไหนอยากให้ผมทำคลิปรายละเอียดยังไงนะครับผมหรือคลิปตกหล่นอะไรสามารถมาพูดคุยที่ใต้คลิปได้นะครับผมคลิปต่อๆไปจะได้แบบสมบูรณ์กว่านี้นั่นเองเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่แบบดูแล้วชอบใจครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้านั้นจะเป็นอะไรอย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้เวลาที่ผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าอย่าลืมมารับชมกันใหม่ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ